บทที่ 98 ซูเราะห์ อัล บัยยินะฮฺ หรือหลักฐานอันชัดแจ้ง เป็นซูเราะห์มักกียะห์ อยู่ในภาคที่ 30 มีจำนวนทั้งสิ้น 1 ตอน 8 โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่ 1 คำว่า บัยยินะฮฺ หลักฐานอันชัดแจ้ง หมายถึงอัลกุรอาน หรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ ในโองการที่ 3 มีคำว่า กุตุบ คัมภีร์หลายเล่ม จะหมายถึงมวลบัญญัติก็ได้ ในที่นี้กล่าวว่าพวกอะห์ลุลกิตาบ จะไม่เชื่อในคำพยากรณ์ที่จะกล่าวถึงการเสด็จมาของท่านนบี จนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งปรากฏแก่พวกเขา พระบัญญัติบทที่ 18 โองการที่ 15 โยฮัน บทที่ 14 โองการที่ 16 ทำนองเดียวกับพวกบูชาเจวิต บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบการดีด้วยนั้น จะได้รับการตอบแทนอันเป็นที่ปิติต่ออัลลอฮ์ และพวกเขาก็จะปิติด้วย เพราะความปราโมทย์ของอัลลอฮ์นั้นเป็นยอดแห่งการตอบแทนในสวนสวรรค์ ได้มีรายงานหะดีษจากท่านอานัสบินมาลิกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดแก่ท่านอุบัยบินกะบีว่า อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งให้ฉันอ่าน ลัมยะกุนิลลาซีนะกะฟารูแก่เจ้า อุบัยจึงพูดว่า อัลลอฮ์ได้ทรงออกชื่อฉันหรือ ท่านนบีตอบว่า ใช่ เขาอุบัยจึงร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีรบทนี้ และบทที่ 63 กิตาบุลมนากิบิลอันซอร บาบที่ 16 บางนักปราชญ์ถือว่า บทนี้เป็นมะดานียะห์ แต่ส่วนมากว่าเป็นมักกียะห์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
บรรดาผู้ปฏิเสธในหมู่อะห์ลุลกิตาบและพวกบูชาเจวิตจะไม่พ้นออกไปจากหลักศรัทธาของพวกเขา จนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขา
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
คือรอซูลผู้ได้รับแต่งตั้งจากอัลลอฮ์สาธยายคัมภีร์อันบริสุทธิ์แก่พวกเขา
فيها كتب قيمة.
ในนั้นมีมวลบัญญัติอันเที่ยงธรรม
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
ส่วนบรรดาผู้ได้รับคัมภีร์นั้นหาได้แตกแยกกันไม่ เว้นแต่หลังจากได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้ว บางพวกจึงเชื่อฟังท่านนบี และบางพวกเป็นปฏิปักษ์
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
และพวกเขามิได้ถูกบัญชาอื่นใด นอกจากให้เคารพภักดีอัลลอฮ์ เป็นผู้สุจริตมั่นในการภักดีต่อพระองค์ เป็นผู้เที่ยงตรงและดำรงนมาซ และจ่ายซะกาต และนั่นคือศาสนาอันเที่ยงธรรม
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
แท้จริง บรรดาผู้ปฏิเสธในหมู่อะห์ลุลกิตาบ และพวกบูชาเจวิตนั้นจะอยู่ในไฟนรก เป็นผู้พำนักในนั้น เหล่านี้พวกเขาเป็นพวกชั่วช้ายิ่งในหมู่ชาติกำเนิดทั้งหลาย
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
แท้จริง บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบการดีทั้งหลาย เหล่านี้ พวกเขาเป็นพวกประเสริฐยิ่งในหมู่ชาติกำเนิดทั้งหลาย
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
การตอบแทนของพวกเขาณพระผู้อภิบาลของพวกเขา คือสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพร ณเบื้องล่างมันมีลำน้ำหลายสายไหลผ่าน เป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นกาลนาน อัลลอฮ์ทรงปิติต่อพวกเขา และพวกเขาก็ยินดีในพระองค์ นั่นเป็นรางวัลสำหรับผู้เกรงกลัวพระผู้อภิบาลของเขาโดยไม่ทำชั่ว